เมื่อทุกคนได้ยิงโฆษณาทดสอบออกไปแล้ว นะครับ ทีนี้เนี่ยพวกเราก็จะปล่อยให้โฆษณาทำงานนะครับ อย่างน้อยเป็นเวลา สาม วัน ซึ่งหลังจากที่ผ่านไป สาม วันแล้วนะครับ ก็ให้ติดตามดูนะครับว่าโฆษณาเนี่ยสามารถทำยอดขายได้กี่ออเดอร์ และทำกำไรได้หรือไม่ ซึ่งวิธีการเช็คยอดขายนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยก็ให้ทุกคนเช็คผ่านตัวจัดการโฆษณานะครับ แล้วก็ไปดูตัวชี้วัดนะครับที่เขียนว่าการซื้อ ตอนนี้ผมก็อยู่ในตัวจัดการโฆษณาแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยก็ให้ทุกคนมาทางนี้นะครับ แล้วก็กดคลิกหนึ่งที หลังจากนั้นนะครับทุกคนก็สามารถเลือกเวลาได้นะครับ ว่าต้องการดูข้อมูลเนี่ยตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ นะครับ ผมก็แนะนำนะครับให้เลือกอันแรกเนี่ยเป็นเวลาที่ทุกคนนะครับเริ่มต้นยิงโฆษณา และอันสุดท้ายเนี่ยก็เป็นเวลาในปัจจุบันนะครับ หลังจากนั้นก็กดอัปเดต ทีนี้พวกเราก็จะได้เห็นผลลัพธ์โฆษณานะครับ จากช่วงเวลาที่เราได้เลือกไว้ ก็ให้ทุกคนค่อยๆเลื่อนอ่านข้อมูลดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจำนวนเงินที่ใช้จ่ายไปนะครับ แต่สิ่งสำคัญเนี่ยให้ทุกคนค่อยๆเลื่อนมานะครับ แล้วก็มาดูตรงคำว่าการซื้อตรงนี้ นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย Facebook ก็จะบอกนะครับว่าโฆษณาของเราเนี่ยสามารถทำยอดขายได้กี่ออเดอร์นะครับ ซึ่งข้อมูลที่ Facebook ได้จากตรงนี้เนี่ยก็มาจากตัว Facebook Pixel ที่เราได้ติดตั้งไว้ก่อนหน้านี้ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับอันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะครับ ให้เข้ามาในตัวจัดการโฆษณานะครับ แล้วก็เช็คดูว่ามีการซื้อเนี่ยเข้ามากี่ออเดอร์ นะครับ และหลังจากที่พวกเรานะครับเช็คข้อมูลผ่านตัวจัดการโฆษณาเสร็จแล้ว ทีนี้ก็ให้ทุกคนนะครับมาเช็คข้อมูลผ่าน Minute Funnel นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยพวกเราก็จะได้ข้อมูลที่แม่นยำที่สุด เพราะว่าในบางครั้งนะครับตัวจัดการโฆษณาเนี่ยก็อาจจะมีข้อมูลตกหล่นไปบ้าง แต่ถ้าทุกคนเข้ามาใน Minute Funnel นะครับ แล้วก็มากดคลิกตรงนี้นะครับ เครื่องหมายขีดสามขีดเนี่ย ทุกคนก็จะได้เห็นข้อมูลที่ชัดเจนเลยนะครับ ว่ามีลูกค้าเข้ามาสั่งซื้อกี่คนนะครับ แล้วเราได้ยอดขายเท่าไหร่ นะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นข้อมูลที่ชัดเจนเลยนะครับ ก็ให้ทุกคนมากดคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็มาคลิกตรงคำว่า Custom นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยใส่เวลาตั้งแต่เริ่มต้นยิงโฆษณาถึงปัจจุบัน นะครับ เสร็จแล้วก็กด Apply ตรงนี้ได้เลยนะครับ และทุกคนก็ยังสามารถมาตรงคำว่า Order ตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้ามาดูข้อมูลของลูกค้าได้นะครับ ว่าลูกค้าแต่ละคนเนี่ยสั่งซื้อสินค้าวันไหนนะครับ ข้อมูลของออเดอร์เป็นยังไงบ้าง ลูกค้าเนี่ยอาจจะซื้อสินค้าเป็น สอง ชุดนะครับ แล้วก็กดรับ Upsell ซึ่งพวกเราก็สามารถเข้ามาดูนะครับ แล้วก็คำนวณต้นทุนได้เช่นกัน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลของลูกค้านะครับ เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ที่อยู่นะครับ ซึ่งถ้าทุกคนนะครับเข้าไปเช็คแล้วเนี่ยกลายเป็นว่านะครับไม่มียอดขายเข้ามาในระบบเลยนะครับ นั่นก็หมายความว่าสินค้าเนี่ยไม่ตอบโจทย์ลูกค้า นะครับแต่ถ้าผ่านไปแล้วสามวันนะครับแล้วทุกคนเนี่ยสามารถทำยอดขายได้ สำหรับผมก็จะดูนะครับว่าถ้ายิงโฆษณาผ่านไปแล้วสามวันนะครับและหลังจากที่หักค่าโฆษณากับต้นทุนสินค้าแล้วยังได้กำไรหรือเท่าทุนนะครับก็ถือว่าสินค้าเนี่ยผ่านการทดสอบแล้ว นะครับซึ่งก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับทุกคนสามารถเช็คยอดขายเนี่ยได้จาก Minute Funnel นะครับ หลังจากนั้นก็ให้มาลบด้วยต้นทุนสินค้าทั้งหมดนะครับ และหลังจากนั้นนะครับก็มาลบด้วยค่าโฆษณาซึ่งอันนี้เนี่ยทุกคนก็สามารถเช็คผ่าน Ads Manager หรือตัวจัดการโฆษณาได้ ก็ทุกคนเนี่ยลองคำนวณเลขดูนะครับแล้วก็ลองประเมินนะครับว่าสินค้าของเราเนี่ยได้กำไรหรือเท่าทุนไหม นะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับการตัดสินว่าสินค้าผ่านการทดสอบเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสินค้าและความพอใจของแต่ละคนด้วย นะครับสมมุตินะครับในตอนเริ่มต้นเนี่ยบางคนนะครับอยากทดสอบให้มั่นใจจริงๆก็อาจจะเปิดโฆษณานะครับติดต่อกันเป็นเวลาหลายสิบวัน แล้วก็รอดูนะครับว่าโดยรวมแล้วเนี่ยสินค้าสามารถทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องไหม อย่างเช่นถ้าทุกคนนะครับปล่อยให้โฆษณาเนี่ยทำงานเป็นเวลาสามวัน ใช่ไหมครับแล้วทุกคนก็ได้ยอดขายเข้ามาจริง นะครับแต่หลายคนเนี่ยอาจสงสัยนะครับว่าถ้าปล่อยให้โฆษณาทำงานนานกว่านี้นะครับอาจจะ ห้าหก วันนะครับหรือหนึ่งอาทิตย์เนี่ย พวกเราจะได้ยอดขายอยู่ไหมนะครับซึ่งนี่ก็เป็นความสงสัยเนี่ยที่หลายคนมีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้ทุกคนนะครับปล่อยให้โฆษณาเนี่ยทำงานไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าตัวเองจะพอใจได้เลย ถูกไหมครับบางคนเนี่ยอาจจะปล่อยให้โฆษณานะครับทำงานไปสักอาทิตย์หนึ่งหรือสิบวัน และหลังจากนั้นก็ให้ทุกคนติดตามดูผลลัพธ์นะครับว่าถ้ามียอดขายเข้ามาเรื่อยๆนะครับและหลังจากที่หักค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับก็ยังได้กำไรอยู่เนี่ย ทุกคนก็สามารถเริ่มต้นนะครับนำเข้าสินค้ามาขายจริงได้อย่างมั่นใจ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการประเมินว่าสินค้าผ่านการทดสอบไหมนะครับก็ขึ้นอยู่กับความพอใจของแต่ละคนด้วย นะครับ แต่สำหรับผมนะครับผมก็ทดสอบสินค้าเนี่ยมาหลายต่อหลายตัวจนชำนาญแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าผ่านไปสามวันแล้วสินค้าตัวไหนนะครับทำยอดขายได้โดยเฉลี่ย สี่ถึงห้า ออเดอร์นะครับและอาจจะทำกำไรได้บ้างเล็กน้อยนะครับหรือเท่าทุนเนี่ย สำหรับผมก็ถือว่าผ่านเกณฑ์แล้วเพราะผมมั่นใจนะครับว่าสามารถมาพัฒนาการตลาดได้ในอนาคต แล้วตอนนี้ทีมของผมนะครับก็ทดสอบสินค้าเนี่ยหลายสิบตัวต่อวัน เพราะฉะนั้นนะครับผมไม่สามารถปล่อยให้โฆษณาเนี่ยทำงานไปหลายอาทิตย์ได้ ซึ่งถ้าภายในสามวันนะครับถ้าผมเห็นว่าสินค้าเนี่ยสามารถทำยอดขายได้บ้างผมก็จะตัดสินใจนะครับแล้วก็รีบนำเข้าสินค้ามาขายเลย นะครับเพราะฉะนั้นนะครับสถานการณ์ของแต่ละคนเนี่ยก็แตกต่างกันนะครับบางคนมองว่าสามวันนะครับถ้าสินค้าได้กำไรเนี่ยก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับแต่บางคนนะครับก็อาจจะอยากปล่อยให้โฆษณาเนี่ยทำงานเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์นะครับเพื่อให้ตัวเองเนี่ยมั่นใจจริงๆนะครับว่าสินค้าเนี่ยจะสามารถสร้างยอดขายได้อย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นนะครับความพอใจของแต่ละคนก็ต่างกัน นะครับก็ให้ทุกคนนะครับตัดสินใจตามที่เห็นสมควร ซึ่งถ้าคุณประเมินนะครับว่าสินค้าเนี่ยผ่านการทดสอบนะครับ หมายความว่าสินค้านะครับทำยอดขายและสร้างกำไรได้จริง ขั้นตอนแรกนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยกลับไปปิดแคมเปญในตัวจัดการโฆษณา เพราะถ้าเปิดโฆษณาทิ้งไว้นะครับก็ไม่มีสินค้าที่จะส่งให้ลูกค้าอยู่ดีนะครับ ระหว่างนี้เนี่ยพวกเราก็จะปิดโฆษณาไว้ก่อน นะครับ ก็ให้ทุกคนกลับไปที่ตัวจัดการโฆษณานะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้มากดคลิกปิดตรงนี้ได้เลย ทีนี้โฆษณาของเรานะครับก็จะถูกปิดเป็นที่เรียบร้อย และในขั้นตอนที่สองนะครับ พวกเราก็จะโทรยืนยันลูกค้าที่ได้ทำการสั่งซื้อเข้ามา โดยเราก็จะบอกลูกค้านะครับว่าตอนนี้เนี่ยสินค้าหมดสต็อกนะครับ และลูกค้าเนี่ยพอจะรอสักประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วันได้ไหม นะครับ ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะรอได้ เพราะว่าพวกเรานะครับก็จะมอบส่วนลดพิเศษให้กับลูกค้า นะครับ ซึ่งในคลิปถัดไปนะครับผมก็จะมีสคริปต์ในการคุยกับลูกค้าให้ เมื่อเราโทร confirm กับลูกค้าเสร็จแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะติดต่อบริการชิปปิ้งนะครับเพื่อนำเข้าสินค้าจากจีนมาประเทศไทย ซึ่งในตอนเริ่มต้นนะครับทุกคนก็สามารถนำเข้าสินค้าเนี่ยมาไม่กี่สิบชิ้นก็ได้นะครับ และหลังจากที่ทำยอดขายได้อย่างต่อเนื่องนะครับ พวกเราก็ค่อยนำเข้าในปริมาณที่สูงขึ้นก็ได้ นะครับ ซึ่งวิธีการนำเข้าเนี่ยผมก็จะมีสอนอยู่ในบทเรียนถัดไป นะครับ นี่ก็เป็นภาพรวมนะครับของสิ่งที่เราต้องทำถ้าสินค้าผ่านการทดสอบ แต่ในทางกลับกันนะครับ ถ้าทุกคนยิงโฆษณาออกไปนะครับ และสินค้าเนี่ยทำยอดขายไม่ได้เลยนะครับ หรืออาจจะขายได้นะครับ แต่ขาดทุน นั่นก็หมายความว่าสินค้าตัวนี้เนี่ยไม่ผ่านการทดสอบ นะครับ ซึ่งทุกคนเนี่ยก็มีอยู่สองทางเลือก นะครับ ทางเลือกแรกเนี่ยทุกคนนะครับก็สามารถทดลองยิงโฆษณาใหม่อีกรอบก็ได้ ก็ให้ทุกคนนะครับสร้างแคมเปญใหม่อีกรอบนะครับ ตามวิธีที่ผมเคยสอนก่อนหน้านี้ แล้วก็ให้ทุกคนนะครับยิงโฆษณาไปหากลุ่มเป้าหมายตัวเดิมเลยนะครับ แต่สิ่งที่ต้องเปลี่ยนไปครั้งนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยเปลี่ยนโพสต์โฆษณาใหม่ นะครับ ซึ่งหลายคนอาจสงสัยนะครับว่าถ้าสินค้าของเราทำยอดขายไม่ได้เนี่ย ทำไมเราไม่เปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายใหม่ ใช่ไหมครับ แต่ทำไมครั้งนี้เนี่ยเราใช้เป็นกลุ่มเป้าหมายเดิม นะครับ แต่เปลี่ยนเป็นโพสต์โฆษณาใหม่แทน นะครับ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ คนส่วนใหญ่นะครับคิดว่าถ้าทำยอดขายไม่ได้เนี่ยแสดงว่ากลุ่มเป้าหมายที่เลือกไว้เนี่ยไม่ดีนะครับ แต่ในความจริงแล้วนะครับ ในหนึ่งกลุ่มเป้าหมายเนี่ยก็มีลูกค้าอยู่หลายต่อหลายล้านคน นะครับ ซึ่งถ้าทุกคนมาดูรูปวงกลมสีดำอันนี้ อันนี้ก็เปรียบเสมือนกลุ่มเป้าหมายหนึ่งอันนะครับ ซึ่งในนี้เนี่ยก็จะมีลูกค้าอยู่หลายต่อหลายล้านคน นะครับ ซึ่งเมื่อทุกคนยิงโฆษณาออกไปนะครับ โฆษณาของคุณเนี่ยก็จะถูกส่งนะครับไปหาลูกค้ากลุ่มย่อยเล็กๆเท่านั้น เพราะฉะนั้นนะครับโฆษณาของเราเนี่ยก็อาจจะถูกส่งไปหาลูกค้ากลุ่มย่อยเล็กๆตรงนี้ก็ได้นะครับ เพียงแค่ไม่กี่พันคน ใช่ไหมครับ แต่ถ้าลูกค้าในกลุ่มนี้เนี่ยไม่ซื้อ นั่นก็ไม่ได้หมายความว่านะครับกลุ่มเป้าหมายตัวนี้โดยรวมเนี่ยจะไม่สามารถสร้างยอดขายได้ นะครับ เพราะฉะนั้นพวกเราก็จะทำการเปลี่ยนโพสต์โฆษณานะครับ ทุกคนเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนวิดีโอใหม่นะครับ หรือเปลี่ยนคำอธิบายในโพสต์ก็ได้ ด้วยวิธีนี้นะครับก็จะทำให้โฆษณาของทุกคนเนี่ยถูกส่งไปหาลูกค้ากลุ่มย่อยตัวใหม่ นะครับ เพราะฉะนั้นทางเลือกแรกนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยลองยิงโฆษณาใหม่อีกรอบนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนโพสต์โฆษณา นะครับ ซึ่งการทดลองยิงโฆษณาใหม่อีกรอบนะครับ ผมก็ไม่ได้ทำบ่อยๆนะครับ ผมจะทำนะครับต่อเมื่อผมอยากให้โอกาสสินค้าตัวนี้จริงๆ นะครับ ซึ่งผมก็จะให้โอกาสแค่รอบเดียว นะครับ ถ้าผมยิงโฆษณาออกไปนะครับ และสินค้าเนี่ยทำยอดขายไม่ได้นะครับ ผมก็จะตัดใจนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสินค้าทันที นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นทางเลือกแรก ส่วนทางเลือกที่สองนะครับ ถ้าสินค้าของคุณไม่ผ่านการทดสอบเนี่ย ก็ให้ทุกคนนะครับเริ่มต้นหาไอเดียสินค้าใหม่ ก็ให้ทุกคนนะครับกลับไปทำตามขั้นตอนนะครับที่ทุกคนเนี่ยได้ทำมาก่อนหน้านี้เลยนะครับ ก็ให้หาไอเดียสินค้าใหม่นะครับ แล้วก็นำข้อมูลสินค้ามาสร้าง sales page แล้วก็มายิงโฆษณาใหม่อีกรอบ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยทำตามขั้นตอนนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเจอสินค้าที่ผ่านการทดสอบ ซึ่งผมก็อยากให้ทุกคนมองนะครับว่าอันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องปกติ ซึ่งผู้ขายของออนไลน์ทุกคนนะครับก็จะต้องเจอเหตุการณ์นี้อยู่แล้ว ผมอยากให้ทุกคนคิดนะครับว่าสินค้าตัวถัดไปเนี่ยอาจผ่านการทดสอบนะครับ แล้วก็ทำยอดขายให้คุณได้มหาศาล เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่ารีบหมดหวังไปนะครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องปกติมากๆ ถ้าทุกคนทดสอบสินค้า สิบ ตัว นะครับ และเจอสินค้าเพียงแค่ตัวเดียวนะครับที่ผ่านการทดสอบเนี่ย เท่านี้ก็ถือว่าคุ้มมากๆแล้ว เพราะจากประสบการณ์ของผมนะครับ สินค้า หนึ่ง ตัวเนี่ยก็สามารถทำยอดขายได้อย่างต่ำนะครับ หนึ่งล้านบาทขึ้นไป ซึ่งการที่เราจะประสบความสำเร็จในการขายของออนไลน์นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าใครนะครับจะสามารถทดสอบสินค้าได้มากกว่ากัน เพราะฉะนั้นก็ให้ทุกคนนะครับค่อยๆทดสอบสินค้าไปเรื่อยๆ นี่ก็เป็นภาพรวมนะครับวิธีการวัดผลลัพธ์และตัดสินใจ ถ้าสินค้าของทุกคนผ่านการทดสอบนะครับ ในบทเรียนถัดไปเนี่ยเราก็จะมาเริ่มต้นนำเข้าสินค้ากัน แต่ถ้าสินค้าไม่ผ่านการทดสอบนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับเริ่มต้นหาไอเดียสินค้าสร้าง sales page แล้วก็ยิงโฆษณาใหม่อีกรอบ นะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีเนื้อหาเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ